เคยได้ยินไหมว่าจักรวรรดิออตโตมันยิ่งใหญ่เกรียงไกล ใครๆก็กลัวใช่ไหมครับ หลายคนคิดว่าออตโตมันนี่แหละ คือมหาอำนาจไร้เทียมทาน ครองโลกอยู่หลายร้อยปี ไม่มีใครกล้าหือ แต่เดี๋ยวก่อน ผมว่าเราอาจจะเข้าใจผิดกันไปหน่อยนะ ที่คนมองแบบนั้นก็ไม่แปลก เพราะออตโตมันขยายดินแดนเร็วมาก ยึดคอนสแตนติโนเปิลได้อีกต่างหาก แต่ถ้าเจาะลึกจริงๆ จะเห็นว่าช่วงรุ่งโรจน์ของออตโตมันก็ไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น แถมยังมีช่วงขาลงที่น่าเป็นห่วงอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่น ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่พ่ายแพ้ในสงครามหลายครั้ง แถมยังมีการกบฏภายในอีก ข้อมูลพวกนี้มีอยู่ในหนังสือ A History of the Ottoman Empire and Modern Turkey ของ Stanford Shaw นะครับ ลองไปหาอ่านกันได้ ถ้าเรามองออตโตมันเป็นแค่ผู้พิชิต เราจะพลาดความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ไปเยอะเลยครับ จะไม่เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือแม้แต่ความล้มเหลวในการบริหารจัดการที่นำไปสู่การล่มสลาย การเข้าใจประวัติศาสตร์แบบรอบด้าน จะทำให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันได้ดีขึ้นด้วยนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรจากข้อมูลแค่ด้านเดียว ลองมองหลายๆ มุม ศึกษาให้ลึกซึ้ง แล้วคุณจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เข้าใจตรงกันนะ